ส่องบรรยากาศงานแต่งคู่รักซุปตาดัง เชิญแขกหนึ่งร้อยคนอบอุ่นโรแมนติกมาก เมื่อไม่กี่วันสื่อต่างประเทศรายงานว่านางเอกหน้าคมชาวอเมริกันวาเนสซ่าฮัตเจน วาเนสซ่า ฮัตเจน ได้แต่งงานเงียบๆกับนักเบสบอลโคทักเกอร์ โคทักเกอร์ ในประเทศเม็กซิโก หลังทั้งคู่ประกาศมั่นหมายกันไปเมื่อช่วงเดือนกุมภาพันธ์ ล่าสุดมีการเปิดเผยภาพงานแต่งงานของวาเนสซ่าฮัตเจนและโคทักเกอร์ อย่างเป็นทางการโดยจัดขึ้นที่เมืองศิลปะอซูลิกออฟอาร์ตในทูลัมประเทศเม็กซิโก หลังทั้งคู่คบหาดูใจกันประมาณสามปีโดยงานนี้จัดขึ้นอย่างอบอุ่นเรียบง่าย มีเพื่อนและครอบครัวเข้าร่วมพิธีประมาณหนึ่งร้อยคน ในขณะเดียวกันเจเชตตี้ก็เป็นประธานในงานแต่งงาน วาเนสซ่าฮัตเจนได้เปิดใจผ่านบทสัมภาษณ์ในนิตยสารโวกว่างานแต่งงานของเธอ เป็นสุดสัปดาห์ที่วิเศษที่สุดในชีวิตของฉันอย่างแท้จริง ฉันรู้สึกขอบคุณมากที่เราได้มีงานแต่งงานแบบส่วนตัวและมันช่วยให้ฉันเอาโทรศัพท์ของทุกคนออกไปได้ พอพูดถึงเรื่องนี้ตอนนี้ฉันก็น้ำตาไหล ไม่คิดว่าจะเป็นได้ดีกว่านี้ ฉันรู้ว่ามันจะต้องมหัศจรรย์แต่มันเกินความคาดหมายของฉัน